นี้ครับหัวรถจักร จี อี เอ นะครับวิ่งพ้นประแจทางด้านทิศ วิ่งไปพ้นประแจทางด้านทิศใต้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว วิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศเหนือทิศเหนือนะครับ แล้วก็เมื่อพ้นประแจทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะวิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศทิศใต้นะครับเพื่อมาพ่วงกับ ต่อขอพ่วงกับริ้วบสพหกสิบแปดคันด้านหน้าเราที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เรามาดูครับตอนนี้ จี อี เอ เร่งเครื่องมาแล้วนะฮะ เรามาดูตรงนี้ครับวิ่งตีคู่กับริ้วบสพหกสิบแปดนะฮะ มาแล้วครับ จี เอ ครับ จี เอ สี่ห้าสี่หกครับโอ้โห วิ่งไปที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะฮะ แล้วก็เมื่อพ้นประแจทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะวิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศใต้นะฮะ เพื่อมาต่อพ่วงกับริ้วบสพหกสิบแปดคันนี้นะฮะ ซึ่งแอดมินก็ไม่ทราบนะครับว่าบสพแปลว่าอะไรนะฮะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการต่อพ่วงกันครับไปครับ